น้องแล้วเสีย
ของเนเธอร์ขับ
พี่เนเธอร์ขับอ่ะพี่เนเธอร์ขับ
มาด้วยกันเลย
ไอเต้ขับพี่เอาอันนี้ทีไหม
เฮ้ยกลางไฟมึงฆ่าเขาได้มึงฆ่าเขาบ้างนะเว้ย
สวยสวยสวย
ฆ่าบ้าง
เซตแรกที่ลงอ่ะที่กูสมมติว่ากูสั่งเซตแรกลงเหมือนเดิมเลยเว้ยถืออาวุธก่อนนะเว้ยไม่ต้องถือปืนนะแต่เซตที่2ที่ลงไปอ่ะมึงต้องช่วยถือปืน บ้านเราอยู่ธนาคารมารวมธนาคารโอเคป่ะบ้านเราอยู่ธนาคาร
นะตอนนี้อีโวเขาอยู่บนหลังคาโกดัง2กระบอกนะ
เนี่ยมึงเห็นปะเห็นตรงกลางตรงนี้ว่ามึงเขามาชนแล้วมึงขึ้นมาดิขึ้นมาดิมาชนตรงกลางขยับออก
มาเลยเลยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เห็น R8 ก็ว่าเห็นขยับตรงนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเร็ว
เห็น R8 กับ34ป่ะขยับมาตรงนี้เพื่อนหันมาอยู่ตรงกลาง
เจอหน่อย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 น้องเอาหน่อยเอาหน่อยจับพันอย่างงี้
ชนเทียดิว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 เลยชนเลย ชนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมึงชนไปเถอะชนไปเลยโฟกัสรถไอ้ดิวก็พอโฟกัสรถไอ้ดิวสีส้มมึงเห็นป่ะที่กิ้งอยู่อะโฟกัสตรงนั้นมา
นี่มึงยิงกูทำไมเนี่ยมันมีแต่เพื่อนเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่หน้าโกดังอยู่เลย
มันมีแต่เพื่อนเรายิงกูทำไมเนี่ย
ไม่ชนนะ
ตรงนี้ไม่มีแต่เราเอากูเห็นรถแล้วมึงไล่บัมกูก็สั่งบัมดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทะเลาะกันเองเฉยเลย
ตาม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 
รั่วเลย
ไม่ไอ้เรื่องไม่เท่าไหร่ไอ้พวกมึงไม่เท่าไหร่ไอ้ไม่มึงฟังนะไม่มึงฟังก่อนพวกมึงไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่คนบัมรถกูเนี่ยมึงไม่รู้จักรถประมูลแก๊งเหรอ
มาแล้ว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 
ชน
มา
ฟังกูนะบ้านเราอยู่ธนาคารเหมือนเดิมนะจำง่ายดีบ้านเราฝั่งธนาคารเหมือนเดิมนะเว้ย
ประมูลเขา
ประมูลเข้ามาแล้ว
เอาตรงไหนก็ได้
เฮ้ยเลือกคันหนึ่งเลือกคันหนึ่งเลือกคันหนึ่ง
นะอย่าลืมนะ
แล้วแปะเขาจะจับรถมานะ
เฮียกูไม่รู้ใครเป็นใครเลยไอสัตว์เอ้ย
รถประมูลมันอยู่หว่องนอกเยอะมากเลยนะรถประมูลมัน
เอ้ยดัมโบแตกสองดัมโบแตกสองน้อง
ประมูลแค่สอง
นี่แหละแล้วกูพังอีกแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยลัมโบนาโนแตกลัมโบนาโนแตก
ลองที่น้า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 ลองที่น้
กลับมาหน้า ที่วัดจุดวัดจุดวัดตรงรถกูมาตรงรถกูดีมาตรงรถกูดีหน้าตายตรงนี้มาตรงรถกูดี
ไม่ตายกูไอ้นี่รถกูพังเลย
เฮ้ยกลับมาตรงรถไอจิวดิน้ำพังตรงไหนนะ
ตรงไหนเนี่ยตรงเนี่ยรถเยอะๆเนี่ยโต๊ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ง่ายอย่าเสียรถง่ายเขายังไม่ลงเลยอย่าเสียรถง่ายดิคนอื่นน่ะ
นะนอนเล็กนอนไปก่อนนะนอนไปก่อน เฮ้ยเบิร์นดิเบิร์นดิ
เบิร์น
เฮ้ยมึงเอาที่20 บาทที่20ยิงฟรีเนี่ยมีอยู่คันเดียวโดน
กูโดนเยอะว่ะเฮียกูโดนเยอะว่ะกูต้องกลับไปนะ พี่เจนาโนกูแตกเจ
กดจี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 
เจจีผม พี่เจจีผมเยอะมากเอ้ยมาเล่นจีกูหน่อยดิ รับกูหน่อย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 พี่ดิวรับหน่อยดิพี่ดิว
ลงมา
รับกูหน่อยรับกูหน่อย
เฮ้ยทำให้กูสั่งให้กูสั่งให้ยิงดิยิงดิ
ได้มันสวนร่วงเลย
เพื่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่สั่งลง
ไปใจเย็นเพชร
ไอ้รีไวหน้างานถ้าสั่งได้สั่งเลยนะเพื่อนกูออกมาซ่อมเพื่อน
เฮ้ยมาโดนมานะ
เฮ้ยทิ้งศพดิทิ้งศพดิข้าได้อยู่ศพเลยข้าได้อยู่ศพเลยไม่ทิ้งศพเพื่อนไม่ทิ้งศพใจเย็นใจเย็นค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิด
วอ28วอ28ชิวชิววอ28
รอตัวเกิดไอ้เปิ้ล
นะเกิดนะเกิด
แปลตัวเกิดแปลตัวเกิดแปลตัวเกิด
มาเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะเพื่อนเล่นด้วยกันทำชัวร์เล่นด้วยกันทำชัวร์เล่นด้วยกันทำชัวร์เพื่อน
ยิงตรงกลางเยอะๆยิงตรงกลางเยอะๆยิงตรงกลางเยอะๆ
รถได้ใช่ป่ะ
ต่อยน้อง
ได้ใช่ป่ะ
เฮ้ยกูโดนสามเพื่อน
เล่นกับโจ๊กให้กู
พี่เดียวมันหล่นนะ
ยิงยิงนะยิงเบรกไว้ยิงเบรกไว้อย่าให้ตายอย่าให้ตาย
อย่าแย่งกันเล่นนะเว้ยอย่าแย่งกันเล่นนะเว้ยอย่าแย่ง
ไม่ต้องแย่งกันเล่นนะเพื่อนไม่ต้องแย่งกันเล่นค่อยๆลงไอ้เหี้ยมึงลงชัวร์อยู่แล้วเพื่อนมึงลงชัวร์อยู่แล้ว
burn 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 เยอะๆ burn เยอะๆ burn เยอะๆกูเยอะกูเยอะกูเยอะ
เขาลงเยอะน้องเขาลงเยอะกูมี3คนเองเรามี3คนเอง
ตรงจีมันนะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ที่กูกด
burn เยอะๆ burn เยอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนคุกตรงนี้แหละคุกตรงนี้แหละเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
คนนึงคนนึง
ไล่35อยู่ไล่35อยู่
ไหนพี่น็อตตรงนี่เลยตรงวาร์ปตรง
ที่กูเทสตี้ตกที่กูเทสตี้ตกไอ้จูจู
ตรงวาร์ปไม่หาตรงวาร์ปไม่หา
กูลงมากู
เอาป่ะ
ไอ้กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำดูไปไหนไปไหน
ตรงวาร์ปเลยตรงวาร์ปค่อยเล่นนะเว้ยเขายังลงไม่เยอะอยู่เลยใจเย็นนะดิ
กูจะไปเอาน้ำแปะ
ไอ้ทำไปไอ้
35มันมานี่ซ้ายซ้าย
ล้มกูล้มเหมือนกันไอ้เหี้ยปัดกันซ้ำว่ะปัดกันซ้ำว่ะไม่เรา
เยอะนะเส้นแรกเราลงยังเนี่ยค่อยเล่นนะค่อยเล่นนะ
มาลงโอ้โทษว่ะ
เฟสสองนะมันรอปัดเฟสสอง
เฮ้ยใครมีศพถือปืนนะเพื่อน
ไป
ใครมีศพถือปืนนะไม่เก่งกันนะ
ใจเย็นนะ
จุ๊บกูสุดมากจุ๊บ
การเล่นตบกูเล่นกลางเล่นตบกูเล่นกลางเล่นตบกูน้องเล่นตบกูเล่นตบกูเล่นตบกูเนี่ย
ไอ้กูปัก EP ออกออก
อย่าเล่นไกล
เบิร์นช่วยเบิร์นก่อนช่วยเบิร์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 นวอ29วอ29
ไอชนรถมาเข้าวงเลยดิมาชนแต่เรา
ใจเย็นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันน้อง
35 35 35ทางธนาคาร
เล่นตบกูเล่นตบกูเล่นตบกูกลับมาเล่นตบกู
กลับไปเล่นฝั่งหน้าแป้กลับไปเล่นฝั่งหน้าแป้
อย่าเล่นไกล
กลับเล่นกับเพื่อนจอยกลับเล่นกับเพื่อนเฮ้ยเรา
โดนซ้ำฟรีโดนซ้ำฟรี
เราเปลี่ยนไปฝั่งสอแดงเราเปลี่ยนไปฝั่งสอแดงเปลี่ยนไปฝั่งสอแดง
สอแดง
โอ้ยเฮียโดนว่ะ
เฮ้ยพี่ใหม่ถือพี่ใหม่ถือ
ตรงนี้ไม่เคยตายป่ะตรงนี้ไม่เคยตาย
เอาเพื่อนมามึงเอามึงหยิบเพื่อนแล้วมึงเอามาดิ มึงหยิบเพื่อนแล้วมาชุบฝั่งนี้ฝั่งเพื่อนอ่ะ มึงไปชุบวงมันดิ
แดงมาบนฝั่งตัวแดงมึงไล่จับรถมันหน่อยดิ
เพื่อนเรา27เรา27เล่นเป็นโซนเล่นเป็นโซนฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนเล่น
ไปฝั่งเสาแดงบ้านเราอยู่ฝั่งเสาแดงบ้านเราอยู่ฝั่งเสาแดงกลับมา
เฮ้ยมึงมาดิความเดือดเข้าดิ
เต้เต้กลับมาขึ้นรถก่อนพี่เต้
ถือศพถือศพปรับปืนปรับปืน
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันน้องกลับมาเล่นด้วยกัน
พี่แม่
พี่ซ่อมรถอยู่พี่ซ่อมรถอยู่พี่ซ่อมรถอยู่
ช่วยกันเบนหน่อยช่วยกันเบนหน่อยเบนหลังเพื่อน
จูงกันหน่อยถือศพจูงกันหน่อย เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันนะ
มาเล่นด้วยกันชอบเสาแดงเพื่อนเล่นเสาแดงมาพี่เบนเดินมา
เฮ้ยตรงนี้
เสาแดงเพื่อนเดินมาเสาแดงมาพี่เร็วหน่อยมาพี่เร็วหน่อยดูช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยอย่าเพื่อนนานอย่าเพื่อนนานอย่าเพื่อนนาน
หน่อยหน่อยพี่จุ้ง
มาเล่นฝั่งเสาแดงฟังกูดิ
ทยอยถอยมาดิ
ไอ้เหี้ย35ชนไม่ไปว่ะ
ทยอยถอยมาทยอยถอยมา
มาเล่นฝั่งเดียวกันมาเล่นฝั่งเดียวกัน
มาเล่นฝั่งเดียวกันดีมาเล่นฝั่งเดียวกันนะ
ก่อนเอาศพเพื่อนหน่อย
เมื่อกี้มันตกรถอ่ะ
อยู่ฝั่งเสาแดงกลับมาเยี่ยมมึงเอาเพื่อนมาดิ
เตะต่อได้นะปั่นเตะต่อนะเจ๊ให้เพื่อนปั่นเตะต่อได้เปล่า
ปัดเลยปัดเลยปัดเลย
เลยปั่นเลย
เจระวังเจระวังเจระวังมันชน
พี่เจพี่เจอยู่โลกกูนึง
กดกดน็อตกดจีน็อต
เพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อย
เว้ย
ใจเย็นใจเย็นดึงมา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 ได้ได้ได้มึงเริ่มกิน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 ถอยไปกับเพื่อนถอยไปเล่นกับเพื่อนไอเบลไอเบลไอเบลถอย
เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นมาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไหวไหว
ถอยไปเล่นกับเพื่อนถอยไปเล่นกับเพื่อน
เต็มวอเต็มใจเย็นวอเต็มใจเย็น วอเต็มใจเย็นพี่เจพี่เจ
ด้านในเหรอน็อตอยู่ด้านในเหรอ
ถือศพถือศพ
เอาศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อยออกขวา
ไม้ไม้เล่นไม้เล่นไม้เล่นไม้ โจบโจบโจบไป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 โจบไปเล่นต่อ
มาหอคอย
เบอร์น้อง
กู
วันนี้
พี่กลับเลยพี่กลับเลยพี่เจพี่กลับเลยพี่เจพี่กลับเลยพี่กลับเลย
พีหน่อยพี่โจพี่โจพี่โจไปพีหน่อยไปพีหน่อย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว หลบหลบไปชุบไปชุบไปชุบ เพียวให้
แล้วพี่โจ๊ก
ไปพี
เนเจอร์มาขึ้นรถกูเนเจอร์
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย ถือศพหน่อยถือศพหน่อยน้องน้องน้องถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อยปะปืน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 
ศพไปศพไป
มันอย่างเดียวเบิ้ลอย่างเดียว
พี่เจพี่เจพี่เจคนนี้เขาบอกพี่ชนตายพี่เจ
ที่บ้านรถนะไม่ชุบเขาน็อตชุบเขาไปเลยชุบเขาชุบเขาชุบเขา
โอเคโอเค มีไอ้ลำโบตรงไปหน้าบ้าน
อย่ากระจายนะมึงอย่าเอ้ยมึงกระจายกระจายกระจาย
คือแล้วแต่แล้วเฮ้ยมึงดึงศพมา
พี่เจ
มึงดึงศพมาที่โลกดึงศพมาที่โลก
รันเวย์
มาวงนอกรีไว้
ตรงไหนตรงไหนวงนอกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปเกี่ยวให้
ผมหลุดออกมาแล้วผมหนีมันออกมาเมื่อกี้
เราไปมา
กำลังไป
เฮ้ยอย่าถือศพรวมกันนะเขาพอได้นะ
เขายังอยู่
ชุบอระวังชุบอ
ใจเย็นใจเย็นจากกระเติกฟัง ใจเย็นอย่าก่อกลุ่ม เงียบหน่อยทุกคนเงียบหน่อยฟังเล็กหน่อยฟังเล็กฟังเจหน่อย
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมีแต่พวกเรากูคุมอยู่ใจเย็น มึง
พี่เจรับเลยพี่เจพี่เจรับเลยพี่เจ
ตรงนี้เอง
เอาสับศพ
ดูตรงนู้นไว้ไม่ต้องมา หารถซ่อมหารถซ่อม
พี่เจพี่กลับไปเลยก็ได้กลับไปเลยก็ได้
ศพให้หน่อยศพให้ศพนึง
ใจเย็นใจเย็นทีนี้มือว่างมือว่างวงนอกวงนอกมึงอย่าลืมวงนอกมึงอยู่
โอ้วันนี้หัวแข็งจังวะ โดนซ้ำตั้งนานไม่ตาย
พี่โจ๊กเอาไปลากได้ไหมผมรอช่วย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มึงโดนปักอีพีที่พาวแน่ๆเชื่อกู
เป็นไงบ้างพี่
มาตัวเองพาให้อยู่
เดี๋ยวกูไปดูพาวให้
ไม่ผมอยู่อเล็กผมอยู่
พี่เจแล้วก็เรื่องออกด้วยขอเหินออกนะไม่เอาออกทางปกตินะ
เหินออกนะ
ไม่เอาออกทางปกตินะเหินออกนะโดนอีพีแน่ถ้าออกทางปกติอะ
เหินลงไปดิ
รับคนนึงเลย
เนี่ยน็อตด้านหลังเนี่ย
พี่เจผมไม่มีห่อ
ให้ห่อยังไม่มีห่อมาหาพี่น็อต
เฮ้ยรีบเซ็ตนะเว้ยเดี๋ยวมันจะไปอี
น็อตรอเซ็ตให้เพื่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ห่อให้น็อตเอาศพมา
เฮ้ยมึงไอ้ใครมือว่างไปดักทางประตูดิเดี๋ยวมันมีตัวมาอีพีเนี่ย
เอามาแบงค์อยู่ไหนแบงค์
แบงค์
ไม่ได้ยินห่อวะ
มานี่มานี่
เอาศพไปที่อยู่พาวแบงค์
เฮ้ยช้า
จะห่อยังจะห่อยัง
มึงเหินออกนะอย่าออกทางประตูเหินออกลงบึงไปเลย
พี่แบงค์กลับมาแบงค์
เหลือบ้างมีศพเหลือบ้างขอศพหน่อย
ฝั่งเสาแดง
เลิกนัวเลิกนัวก่อนเลิกนัวก่อน
เอาศพมาที่
เดี๋ยวรอพี่มีห่อไหมห่อ
เลยนะ
ให้ไปละให้ไปละ
ห่อแล้วนะ
ห่อนะห่อนะทุกคน
ห่อเลยเพื่อนเร็ว
ตาลีวายโดนเราอ่ะโดนเราอ่ะ
ๆใครออกได้ออกเลยนะเพื่อน
ได้เขาประมาณ
ฟังกู
10เกือบ20อ่ะ
22ฟังกูตำรวจ22เอง
พี่เจรับด้วยรับด้วย
เล่นโซนไหนบ้างเนี่ย
เขาศพไปแล้วอ่ะน็อตหมอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาจอดรถอยู่
ไปดักโรงพยาบาลดิไปดักโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาลน้อยไปโรง